นายกรัฐมนตรีบอกแจงได้ถ่ายรูปเครือข่ายทุนจีนสีเทาส่วนรังสิมันต์แฉเจ้าของตึกที่รวมไทยสร้างชาติเอี่ยวธุรกิจสีเทาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะเดินทางเข้าร่วมประชุมสภาอภิปรายทั่วไปตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองเป็นวันสุดท้ายในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยทันทีที่นายกเดินทางมาถึงผู้สื่อข่าวได้พยายามสอบถามถึงกรณีนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลอภิปรายเมื่อคืนว่าที่ตั้งที่ทำการพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นของสวทรงเอที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจจีนสีเทาซึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าได้ชี้แจงไปแล้วนี่เมื่อถามว่ากรณีที่มีการถ่ายรูปร่วมกับเครือข่ายทุนจีนสีเทานายกรัฐมนตรีระบุค่ะว่าก็ชี้แจงได้อยู่แล้วแหละกระทรวงยุติธรรมก็ทำงานไปก่อนที่จะเดินเข้าลิฟต์เพื่อไปร่วมประชุมในทันทีด้านนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกล่าวถึงการอภิปรายตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองในภาพรวมว่าขอบคุณฝ่ายค้านที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลและเรื่องถือว่าสั่งสมมานานรัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหาอยู่และจะนำไปสู่นโยบายต่างๆของพรรคในรัฐบาลหน้าเพราะรัฐบาลนี้คงทำไม่ทันแล้วโดยเฉพาะธุรกิจสีเทารัฐบาลพยายามปราบปรามมานานแต่ยืนยันได้ว่าทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาส่วนที่มีภาพถ่ายคู่กับคนดังๆที่ทำมาทุกยุคทุกสมัยในอดีตและธุรกิจที่เติบโตมาจนถึงขณะนี้ก็ไม่ใช่เพิ่งจะมาเติบโตในยุคสมัยนี้ทำกันมานานแล้วส่วนกรณีที่มีภาพของนักธุรกิจจีนสีเทาถ่ายภาพที่บ้านป่ารอยต่อร่วมกับพลเอกประวิตรตนไม่ทราบแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับนักการเมืองด้วยเช่นเดียวกับตนเวลาไปงานถ่ายภาพเราไม่รู้ว่าใครทำธุรกิจสีขาวหรือสีเทาและก็เชื่อว่าพลเอกประวิตรก็ไม่รู้จักเพราะเจอคนทั้งวัน ชลน่านเตรียมยื่นเอาผิดฝ่าฝืนจริยธรรมพอใจฝ่ายค้านอภิปรายวันแรกบรรลุเป้านายแพทย์ชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านประเมินการอภิปรายของฝ่ายค้านในวันแรกว่าทำหน้าที่ได้ดีบรรลุเป้าหมายส่วนที่พลเอกประยุทธ์ชี้แจงต่อที่ประชุมและกล่าวว่าข้อมูลการอภิปรายของฝ่ายค้านนั้นเก่ายืนยันว่าเป็นประเด็นปัญหาที่ต้องถามครม.และหาทางแก้ไขไม่ใช่เรื่องเก่าหรือเรื่องใหม่ซึ่งประเด็นที่มีหลักฐานชัดสามารถนำไปยื่นองค์กรอิสระเพื่อเอาผิดต่อครม.ได้ส่วนจะเมื่อใดต้องดูจังหวะเวลาที่เหมาะสมส่วนการหาเสียงในสภานั้นนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าได้มีการประกาศจุดยืนของฝ่ายค้านแต่แรกว่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลซึ่งย่อมส่งผลต่อการตัดสินใจของประชาชนก่อนการเลือกตั้งฝ่ายค้านไม่จำเป็นต้องหาเสียงในสภาทางนี้ไม่ขอวิจารณ์คำชี้แจงของพลเอกประยุทธ์กรณีบริษัทของหลานชายแต่เชื่อว่าหากทุกคนได้รับฟังก็จะรู้การตอบของนายกมักจะเลี่ยงว่าเป็นเรื่องของครอบครัวแต่นายกไม่สามารถปฏิเสธความผูกพันเกี่ยวข้องเป็นญาติกันได้เนื่องจากพ่อของหลานชายดำรงตำแหน่งเป็นสวและเป็นทหารที่มีอำนาจหน้าที่ส่วนที่นายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงว่าทำมาแล้วแปดปีแต่กลับเกิดความล้มเหลวทำให้ฝ่ายค้านต้องนำมาบอกกับประชาชนว่ารัฐบาลทำไม่สำเร็จแต่ยังอาสาที่จะทำต่อเบนซ์เดมอนนอนคุกคืนแรกเครียดสูงกินได้น้อยจ่อให้นักจิตวิทยาพูดคุย นายอายุสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้รับตัวเบนซ์เดมอนผู้ต้องหาร่วมกันจัดให้เล่นการพนันและร่วมกันฟอกเงินจากคดีเว็บไซต์พนันออนไลน์มาเก๊าแปดแปดแปดเข้ามาที่เรือนจำเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นหลังจากศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวส่วนการสอบประวัติตรวจคัดกรองโรคต่างๆไม่มีโรคอะไรนอกจากเป็นโรคซึมเศร้าซึ่งได้ส่งเข้าที่แดนกักโรคตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยพบว่าเช้านี้ค่อนข้างมีอาการเครียดสูงและทานได้น้อยมากโดยวันนี้เรือนจำจะให้นักจิตวิทยาเข้าไปพูดคุยให้เกิดความผ่อนคลายโดยต้องใช้เวลาในการปรับตัวส่วนการเยี่ยมนั้นเนื่องจากอยู่ในแดนกักโรคประมาณ สิบ วันจึงอนุญาตให้ทนายความเยี่ยมผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เท่านั้นขณะนายพิสิทธิ์ชุติพรพงษ์ชัยทนายความเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะว่าเบื้องต้นยังไม่ได้คุยกับเบนซ์เรื่องอุทธรณ์คำสั่งศาลหรือยื่นประกันใหม่แต่ดูแล้วน่าจะยากหน่อยเนื่องจากดูที่ศาลให้เหตุผลก็ค่อนข้างยากก็คงต้องรอไปก่อนส่วนเรื่องเหตุผลของการยื่นประกันนั้นตนไม่ได้เป็นคนยื่นเข้าไปแต่เป็นทางทนายและน้องชายของเบนซ์เป็นคนเดินทางมายื่นสาธารณสุขออกมาจับตาไวรัสมาบวกในแอฟริกากลางมีอัตราการตายสูงค่ะติดต่อทางเลือดและอุจจาระเหมือนอีโบลานายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวค่ะว่าตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขกำลังติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสมาบวกค่ะในประเทศอีควอทอเรียลกินีซึ่งอยู่ในแอฟริกากลางโดยมีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อยเก้ารายและได้รับรายงานว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดนั้นมีอาการติดเชื้อรุนแรงเป็นไข้อาเจียนเป็นเลือดและมีผู้ป่วยต้องสงสัยอีกสิบหกรายส่วนใหญ่จะมีอาการไข้อ่อนเพลียอาเจียนเป็นเลือดและท้องเสียโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังดำเนินการสอบสวนโรคเพิ่มเติมและองค์การอนามัยโลกได้ส่งทีมผู้เชี่ยวชาญไปสอบสวนโรคในเขตพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรวมถึงบริหารสถานการณ์ตอบโต้ภาวะฉุกเฉินเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในวงกว้างนายแพทย์โอภาสบอกนะคะว่าโรคติดเชื้อไวรัสมาบวกนั้นเป็นโรคที่มีความรุนแรงสูงมากและประเทศไทยกำหนดให้เป็นหนึ่งในสิบสามโรคติดต่ออันตรายซึ่งมีอัตราการป่วยเสียชีวิตสูงถึงร้อยละแปดสิบแปดค่ะเป็นไวรัสในสกุลเดียวกับไวรัสอีโบลาผู้ป่วยจะมีไข้สูงปวดศีรษะรุนแรงหลายรายมีเลือดออกและมีอุจจาระร่วงอย่างรุนแรงด้วยสามารถติดต่อได้ทั้งทางเลือดสารคัดหลั่งจากร่างกายของผู้ติดเชื้อและอุจจาระเช่นเดียวกับไวรัสอีโบลาและพบไวรัสชนิดนี้ในค้างคาวและแพร่เชื้อมาสู่คนและปัจจุบันนี้ยังไม่มีวัคซีนหรือยาต้านเชื้อไวรัสค่ะที่จะรักษาโรคติดเชื้อไวรัสมาบวกได้ก็ต้องรักษาไปแบบประคับประคองตามอาการขณะที่นายแพทย์ธเรศ กัสนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคก็กล่าวเพิ่มเติมนะคะแม้ขณะนี้ประเทศไทยยังไม่พบผู้ติดเชื้อไวรัสมาบวกแต่ปัจจุบันมีการเดินทางจากประเทศต่างๆมายังประเทศไทยเพิ่มขึ้นกรมควบคุมโรคจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดจากองค์การอนามัยโลกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวิเคราะห์และประเมินความเสี่ยงอย่างต่อเนื่องโดยขณะนี้ยังไม่มีการประกาศห้ามเดินทางแต่จะเน้นมาตรการคัดกรองผู้เดินทางจากประเทศอิควอทอเรียลกินีและประเทศใกล้เคียง ล่าสุดก็มีรายงานพบผู้ต้องสงสัยป่วยเพิ่มอีกสองรายที่ชายแดนประเทศแคเมรูนติดกับพื้นที่การระบาดจึงต้องเพิ่มระดับการเตรียมความพร้อมระบบการเฝ้าระวังและคัดกรองที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศทุกแห่งตลอดจนแจ้งสถานบริการสาธารณสุขทั่วประเทศแล้ว ภาคเอกชนมองดีเซลลดราคาได้อีกค่ะชี้การปรับลงเป็นครั้งที่สองอีกห้าสิบสตางค์ไม่มีผลต่อต้นทุนภาคการขนส่งราคาสินค้ายังคงเดิมนายธนิตโสรัตน์รองประธานองค์การสภานายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะถึงมติที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.เห็นชอบให้ปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลงอีกครั้งที่สอง ห้าสิบสตางค์ต่อลิตรก็จะส่งผลให้ราคาขายปลีกดีเซลจะอยู่ที่ประมาณลิตรละสามสิบสี่บาทโดยราคาขายปลีกดีเซลใหม่นี้จะมีผลตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็บอกว่าการลดราคาน้ำมันดีเซลเป็นการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ราคาน้ำมันโลกซึ่งสามารถลดราคาลงได้มากกว่า ห้าสิบ สตางค์และการปรับลงในครั้งนี้ก็ไม่ได้ส่งผลต่อต้นทุนการขนส่งและไม่ได้ทำให้สินค้าปรับราคาลงตามค่ะเพราะช่วงที่ดีเซลปรับราคาขึ้นสินค้าก็ไม่ได้มีการปรับขึ้นราคาเพราะมีการแข่งขันของภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News